ออกกำลังกายตอนเย็นทุกคน เออ ตักเก้ค่ะทุกคน ครูย๊ะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ ตอนนี้ก็ลงสนามกันแล้วทุกคน โอ้ กับลูกฟุตบอลหนึ่งลูกนะคะ เอา เร็ว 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 เออ น้องรักกูต้องมากวะ ไหนท่ารับ ท่ารับเลย ท่ารับก่อน เออ <laughs> พอได้ออกกำลังกายทุกคน เย็นๆ ออกกำลังกายตอนเย็นทุกคน เออ ว้า สักเดียวก็เมื่อยแล้วเรา <laughs> พอได้ขยับแข้งขยับขาทุกคน เออ อ๋อ โค้ช โค้ช โค้ชบอกเลยว่า หน้าเท้า 90 องศา 90 แบบไหน แบบไหนคือ 90 โอ้ย <laughs> น้องไม่รับปะวะ <laughs> เออ พอได้ยับ เฝ้า เฝ้า ก็ไม่จับได้มือ เออ เอามาเร็ว ฉันมาเร็ว ฉันมาเร็ว เออ เรื่องให้โค้ชวิ่ง เรื่องให้โค้ชวิ่งทุกคน นี่ทุกคน อ้าว โดย โอ้ย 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 แล่น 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 เอา ถึงพันพรือ พันพรือ โอ้ย